กาตาคาสบารีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องแท็ซีที่กำลังากแพงก็จะผูกสุกนเนาะวันสเปนแท็กซีไปไหนเดี๋ยวว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับขอสู่ทางต้องสแก้บ้านเฮาคือเก่าทุกคนเลยเนาะวันนี้สั่งแก้วกามางานบุญประเภทนี้ทางบ้านนูนยางเนาะเมืองอุทกบ้านแก่สวัสดีพี่น้องเลยเป็นเหตุบุญใหญ่เนาะถ้าจะชิมีเสียงรบกวนแจ๊กแดงในกระต้องขอโทษขออภัยน้วยเด้อผู้ เขาแกะกรสิไใ้เขาเลาะเบิ่งทางอาวัดเิ่นก่อนเนาะอต่ว่าตอนนี้เป่นกรแห่ก็มีอายังไปก่อนนะเป่นเฮ็ดสร้างเห็นบาบ่เนาะเอาก็สิได้อาถ่าล้อลาิ่นอยู่นี่พี่น้องเลยโยร้อ่างก็เนี้จเป็นรถอาขบวนแห่ รถแห่บ้านพ่นไปบกตี่เอารถใหญ่น้ะอันนี้บนเอารถไถนาพี่น้องเอยผูกมีชาตมีมากไม่ลาทางหนาเนาะโอลยบ่ลีทางบ้านนุนยางเอาเ็ดบุญป้าจำปีเนาะบุญใหญ่บุญบางไปหยพี่น้องเอ๋ยผูกไปเนาะ ป้ายทางเข้าทุกคนเหรอฮาตั้งสกแก๊กก็สิได้พาพี่พาน้องค่เขับเบิ้งขับส้มทางวัดทางวาพ่ดก่อนโอ้ว่าเป็นยังไงเนานะอ๋อมีต้นมีการเอาสบายดีเด้อทางไหนเด้อเนาะด้วยฮาเปิดจัดทางเข้ากับพี่น้อยถือว่าคือคืนด,ดีเนาะฮะเอากับอาเป็นครัง้งแรกสแกวกก็ก็อยู่แต่ว่าบม่ได้คอยมา อาบุญเนุ่มคนดี้ขอบุณ่เคยมาบุญบ้านนี่จะคือกับเป็นครั้งแรกที่มาเลรมาเนาะด้้ยนี่หันค้าหันใคร โอเป็นกำลังแขยยอยู่เนาะเปน่าดมาายู่้่ร้อเร่อเรื่องหนักกดูดาเนาะ คนกำลังมาทำโฮมเตรียมกะเกียมมาบุญยังไงเนาะอาเนาะอาทางคนก็กำลังก้เกียมทีอาเฮทุกคนเหนเนาะอาอันนี้ก็คือได้ยินข่าวว่าหานทางสาวไล่คนโอ้เห็ดหนังไดงทางมาโอ้โหหานเจ้าเองบ่อันิอาโต ส่วนผมน้ำพ่นก่อนฮอนแดดนะแม่เอาสบายดีเด้อแล้วเมื่อนี้สลามมาขายเครื่องบ่เมื่อนี้แม่แม่มาขายเครื่องก่อนเมื่อนี้แต่เก่าคือมีบล์อาคารละม่านก่อนบล์หาเงิ่อนขันพวกน้ละมันก่อนทุกคนเลยแต่เก่าเห็นแต่สามีเพ่นไปเมื่อนี้มาซอยพ่นขายเมื่อกี้ นว่นี่กระเป๋าบดเลยกกเลยมาซ้อนคนคายพอให้ให้แต่พ่อเป็นคลายต้องคองงื้นนุ่มพน่ะนะมาซ้อนกันังหน่อยพนจีวาได้เนาะโอ้คลายน้ำมันรถจักเตลมโยโดยโลายดีอยู่บ่ด้วยด้วยดูดูดอดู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 กูดูดูเูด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 นด็ดูดดูมูดดาดดาา เพราะว่าคล่าวว่ามันแบบว่ามันกับกังเว้นหนิเขาดิ่งจงการเนาะถ้าเป็นตอนแดงนี่ก็จิมีคนอาอบอกหางสาวได้บานในสักเดียวเว้ยอ้าวไาใช่นี่อ๋อโตอันนี้แบบผู้สามีเผื่นเนาะเออด้วยดยวยฮะไปก่อนเถอะด้ดยอสบายดีเด้ออ้าวเรามาแล้วก็สิเราออกก่อนบันนี้เนาะ โอ้อ่าถึงกดจิหนอยแต่ว่าแบบว่าคนยํามวนอยู่กลางบ้านเนาะตอนนี้กะคนกําลังสิทานน้อยเข้ามากําลังทายอ้อยทายน้อยก็มาค่อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้อ่าทาเฮากะสิได้อ่าออกข้างนก่อนถ้ารอเบิ่งตอนอ่าสิแหเข้ามาพร้อมเพิ่นีอ่าแหสร้างหมาเข้ามา่เนาะโดย นี่เพื ạn, a, ồi, uh. lang, ่อนกะขับวนให้เพื่อนกะกำลังจะให้เข้าไปวัดเนาะพ่อนอเยดี่งเพ่นลยปาโลตินเป็นไซ นตามเพิ่นไปพี่น้อยโอ้ยแบบต้องคะแต่ละคนนั่งรถ เอ้าข้นนี้เราตายบ่แต่แตบ้านแกจะกู้ภาษีโบกู้กันเนาะตามมาต่มา่งนี่มาจะแก้ภาษีเอาให้คนเฮาหนีหามแต่ว่าอยู่บ้านเพื่นนี่สิเป็นนั่งรถตะกาเอาอยางกูนั่งในรถซาเล็ะ

เอามันบ้าบันมนตีนแป๊บจ้ะกะดีว่าเป็นแห้งอะฮอบ เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโดยพร้อมพร้อมแล้วเลยเอาอาบน้ำกันเด้อ้ยต้อนรับที่ใหม่เลยโอ้ยไปสบายข้่วผัดชิ้นๆอันนี้กะตีว่าเป็นถ้าเป็นนั่งมันกระเจี๊ยว่าแห่ฮุ่นแห่บุญเนาะกะแห่ยาคูอะไรเปน้องเนาะแต่ละบ้านก็บอกคือกันพี่น้หน่อยสกแก้วกัหากระหินเป็นข้างแรกเนาะเพราะว่าทางบ้านสกแก้วจะเป็นเแอบว่าเอา เอาอ่านั่งยังคนหามก็ใช่ใช่เนาะแต่ว่ามาทางบ้านพื้นนี่กัแบบว่าขี่รถเล่งนั่งโต๊ะไปเลยเนาะโดยแต่บ้านมาดิพื้นกะไล่แครบตามห้องแล้วเพื้นกะสิได้อ่าขึ้นไปเทศฟังเทศฟังธรรมเสร็จชิ้นเรียบร้อยแล้วเพื้นกะสิได้ออกไปอ่าจุดบังไฟหน่อยเนาะ อ่าสําหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะโดยขอบคุณขอบคุณนะ FC ปจุทุกคนเด้อเนาะี่เข้ามาชมง่แก้ตต้นจนจบเนาะโดยสําหรับคลิปนี้ก็งทพี่เก่าตอนับีใหม่อยู่ดีมีเพินชมผูุ้นเเนาะสริกาสบายดี